หากระยะเวลาคือหนึ่งในตัวแปรต่อความชำนาญในสิ่งใดๆ คนเราก็น่าจะมีทักษะทางการเงินที่ดีพอ จนสามารถสร้างสมดุลในชีวิตได้ และรวมไปจนถึงการได้มาซึ่งอิสรภาพ และการใช้ชีวิตตามใจที่ปรารถนา เพราะเงินนั้นวนเวียนอยู่กับเราตั้งแต่วินาทีที่ลืมตาดูโลก จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ก็เป็นอย่างที่เรารู้ๆกัน เงินคือพรอันประเสริฐและคำสาปแช่งอันขมขื่นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรา หลายคนเหลือกินเหลือใช้ หลายคนอดมื้อกินมื้อ หลายคนมีที่นอนที่อบอุ่น แต่หลายคนก็ไร้บ้าน หลายคนมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นในระดับวินาที แต่หลายคนก็ไม่เคยที่จะมีเลย หลายคนอยู่สุขสบาย และอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลมาจากเงินทั้งสิ้น เรามาค้นหาไปพร้อมๆกันว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลมาจากเงินจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซฮายกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกับเรื่องราวดีๆ จากหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ที่เขียนโดยคุณมอร์แกน ฮัสเซล จากสำนักพิมพ์ Live Rich ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นจิตวิทยาที่ว่าด้วยเรื่องของการเงิน ที่ให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่แตกต่างออกไป ให้เราได้สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างคนและเงินในมุมมองที่หลากหลาย ผ่านการรวบรวมข้อมูลและการสังเกตของคุณมอร์แกน กิ๊บเก๋ก็ได้แบ่งออกเป็น สาม part และวันนี้ก็จะเป็น part ที่สาม ซึ่งเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ เรามาค้นหาเรื่องราวดีๆกับ เจ็ด บทเรียนสุดท้ายของ part นี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่ บทที่ สิบห้า ไม่มีอะไรได้มาฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างมีราคาของมัน แต่ป้ายราคานั้นก็ไม่ได้ปรากฏอยู่ในทุกสิ่งอย่างที่เราเห็น คุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า การถือหุ้นในระยะยาวนั้นเป็นคำแนะนำที่ดี แต่คุณรู้ไหมว่าการรักษาทักษะของการมองแนวโน้มในระยะยาวเอาไว้นั้น มันยากแค่ไหน ในเวลาที่หุ้นกำลังพังทลายลงมา การลงทุนที่ประสบความสำเร็จนั้น มันมีราคาที่เราต้องจ่าย เช่นเดียวกันกับทุกสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับความพยายาม แต่ว่าสกุลเงินของมันก็ไม่ใช่เงินดอลลาร์ มันคือความผันผวน ความกลัว ความลังเลสงสัย ความไม่แน่นอน และความเสียใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกมองข้ามได้อย่างง่ายดาย จนกว่าคุณจะได้รับมือกับพวกมันในเวลาที่คุณได้เจอกับมันจริงๆ การไร้ความสามารถในการตระหนักว่าการลงทุนนั้นมันมีราคาของมัน มันสามารถที่จะจูงใจให้พวกเราพยายามไขว่คว้าอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องออกแรง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการขโมยของในร้านค้า ที่สุดท้ายมันก็มักจะจบลงแบบไม่สวย คำถามก็คือ ทำไมคนจำนวนมากที่ยินดีจะจ่ายเงินเพื่อซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้ออาหาร และซื้อช่วงเวลาพักผ่อน กลับพยายามอย่างหนักที่จะหลีกเลี่ยงการจ่ายให้กับผลตอบแทนจากการลงทุนที่ดี คำตอบนั้นมันเรียบง่ายมากนั่นก็คือ ราคาของความสำเร็จในการลงทุนนั้น มันไม่สามารถสังเกตได้อย่างชัดเจนในทันที มันไม่มีป้ายราคาแปะไว้ให้คุณมองเห็น ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องชำระบิล มันจึงไม่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อให้ได้ของดีมาครอบครอง แต่มันกลับให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นการโดนค่าปรับจากความผิดพลาดบางอย่างที่คุณทำ และในขณะที่คนทั่วไปมักจะโอเคกับการจ่ายค่าธรรมเนียม แต่สำหรับการเป็นค่าปรับแล้ว พวกเขามักจะคิดเอาเองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง คุณมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจเพื่อจะหลีกเลี่ยงค่าปรับ ค่าปรับจราจร และค่าปรับภาษีนั้น หมายความว่าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างผิด และสมควรที่จะได้รับการลงโทษ ใครก็ตามที่กำลังมองดูความมั่งคั่งของตัวเองลดลงไปนั้น และมองการลดลงนั้นเป็นเหมือนกับการเสียค่าปรับ คือการตอบสนองตามธรรมชาติเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงค่าปรับในอนาคต ซึ่งเคล็ดลับของเรื่องนี้ก็คือการโน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมของตลาด มันคุ้มที่จะจ่าย นั่นคือหนทางเดียวที่เราจะรับมือกับความผันผวนและความไม่แน่นอนได้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่เพียงทนกับมัน แต่คุณต้องตระหนักให้ได้ว่ามันเป็นค่าธรรมเนียมผ่านประตูที่คุ้มค่า ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้น บางครั้งดิสนีย์แลนด์ก็ฝนตก แต่ถ้าหากคุณยังมองเห็นค่าผ่านประตูเป็นค่าปรับ คุณก็จะไม่มีวันได้เพลิดเพลินไปกับเวทมนต์ของตลาด ดังนั้นจงหาราคาให้เจอ แล้วก็จ่ายมันซะ ต่อมาบทที่ สิบหก คุณและผม จงระวังคำแนะนำทางการเงินจากคนที่เล่นเกมที่แตกต่างจากคุณ หากสมมุติว่า คุณและผม ที่ผมคิดว่าเราไม่มีวันจะสามารถอธิบายได้อย่างเต็มปากว่าเหตุใดฟองสบู่จึงเกิดขึ้น มันเป็นเหมือนกับการถามว่าเหตุใดจึงเกิดสงคราม เหตุผลนั้นมันมากมายและมีความขัดแย้งกันอยู่ และทุกเหตุผลล้วนก่อให้เกิดการโต้แย้ง มันเป็นเรื่องซับซ้อนเกินกว่าจะตอบด้วยคำตอบง่ายๆ แต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกมันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่ถูกมองข้าม และสามารถปรับใช้ได้กับคุณ ซึ่งเป็นการปรับใช้ในการส่วนตัว นั่นก็คือ นักลงทุนมักจะรับฟังคำชี้นำจากนักลงทุนคนอื่นๆอย่างไร้เดียงสา และพวกเขาก็ไม่ได้เล่นเกมเดียวกับคุณซะด้วย มีความคิดทางการเงินข้อหนึ่งที่ฟังดูจะหน่อมแนมไปหน่อย แต่มันสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างประเมินค่าไม่ได้ มันคือแนวคิดที่ว่า ทรัพย์สินนั้นมีราคาที่สมเหตุสมผลเพียงราคาเดียวในโลก ในขณะที่นักลงทุนมีเป้าหมายและระยะเวลาในการลงทุนที่ต่างกัน ลองถามตัวคุณเองดูว่า คุณต้องการจะลงทุนหุ้นในตัวไหน ราคาเท่าไหร่ ซึ่งราคาณวันนี้ คำตอบนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นใคร คุณจะต้องนำเงินออกมาในอีกสิบปีหรือเปล่า ถ้าใช่ มันก็เป็นราคาที่สมควรที่จะจ่าย คุณสามารถคำนวณได้จากการวิเคราะห์ศักยภาพของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ซึ่งจะสามารถคำนวณได้ในอีกสิบปีข้างหน้า หรือถ้าคุณจะต้องขายมันออกในหนึ่งปีหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้น จงให้ความสนใจกับวงจรของการขายผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน และดูเหมือนว่ามันอาจจะหดตัวลงไปของตลาดหุ้นที่คุณสนใจ หากคุณเป็นนักเทรดรายวัน คุณต้องถามตัวเองว่ามันใช่ราคาที่คุณสมควรจะต้องจ่ายหรือเปล่า เนื่องจากคุณพยายามที่จะรีดเงินสด สองสาม เหรียญให้ออกมาจากอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณลงทุน ซึ่งมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ คุณก็สามารถซื้อหุ้นได้ในทุกราคา เวลานักลงทุนมีเป้าหมายและระยะเวลาในการลงทุนที่แตกต่างกัน ราคาที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระสำหรับใครคนหนึ่ง แต่มันก็จะเป็นเรื่องที่ดูสมเหตุสมผลสำหรับคนอีกคนหนึ่ง และมันก็เป็นเช่นนี้ในทุกกลุ่มสินทรัพย์ เนื่องจากพวกเขาให้ความสนใจกับปัจจัยที่มีความแตกต่างกัน มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะเข้าใจได้ว่านักลงทุนคนอื่นนั้นมีเป้าหมายที่ต่างจากคุณ เนื่องจากความยึดติดทางจิตวิทยานั้นทำให้คุณไม่สามารถตระหนักได้ว่า คนอื่นสามารถมองโลกผ่านเลนส์ที่แตกต่างจากคุณได้ ราคาที่เพิ่มสูงขึ้น นักลงทุนทุกคน แม้แต่บางคนที่เป็นนักการตลาดที่เก่งที่สุดก็ยังจะต้องอิจฉา พวกมันเปรียบเสมือนกับยาเสพติดที่สามารถเปลี่ยนนักลงทุนที่เน้นคุณค่า กลายเป็นคนที่มีสายตาที่ไร้เดียงสา การถูกครอบงำด้วยคนอื่นที่กำลังเล่นเกมคนละเกมกับคุณ ยังสามารถที่จะทำลายวิธีคิดเรื่องการใช้จ่ายเงินของคุณได้ การใช้จ่ายเพื่อการบริโภคจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่พัฒนาแล้ว มันจะถูกขับเคลื่อนโดยสังคม ซึ่งการขับเคลื่อนนั้นได้รับอิทธิพลจากคนอื่น คนที่คุณชื่นชม และคุณลงมือทำก็เพราะคุณต้องการจะให้คนอื่นชื่นชมในตัวคุณเช่นกัน สิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ บางสิ่งให้ความสำคัญกับเรื่องเงิน มากกว่าการทำความเข้าใจในระยะเวลาของการลงทุนของคุณ และคุณต้องไม่ถูกชักจูงโดยการกระทำและพฤติกรรมของคนที่เขาเล่นเกมแตกต่างจากคุณ ต่อมาบทที่ สิบเจ็ด ความเย้ายวนของการมองโลกในแง่ร้าย การมองโลกในแง่ดีนั้น มันฟังดูเหมือนจะเป็นการเสนอขาย ส่วนการมองโลกในแง่ร้าย ฟังดูคล้ายๆใครบางคนพยายามที่จะช่วยคุณ เราควรมาคุยกันก่อนว่าการมองโลกในแง่ดีคืออะไร ผู้ที่มองโลกในแง่ดีอย่างแท้จริงนั้น เขาจะไม่เชื่อว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดี แบบนั้นคือการชะล่าใจ การมองโลกในแง่ดีก็คือ มีความเชื่อว่าโอกาสในการเกิดผลลัพธ์ที่ดีนั้น จะเข้าข้างคุณเมื่อเวลานั้นผ่านไป แม้ว่ามันจะล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเส้นทางก็ตาม ความคิดที่เป็นพื้นฐานของการมองโลกในแง่ดี ก็คือการที่ผู้คนส่วนใหญ่ตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า และพยายามจะทำในสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และให้มีประสิทธิผลมากขึ้น แทนที่จะตื่นมาสร้างปัญหา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องซับซ้อน และไม่ใช่เรื่องที่จะรับประกันได้เช่นกัน มันเป็นเพียงแค่การวางเดิมพันที่ดูจะมีเหตุผลสำหรับคนส่วนใหญ่ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ด้วย มีเหตุผลที่สามารถเชื่อได้ว่าเหตุใดการมองโลกในแง่ร้าย จึงเป็นสิ่งที่เย้ายวนใจได้ในเวลาที่เราต้องรับมือกับเรื่องเงินเงินทองทอง มันเพียงเข้ามาช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นคืออะไร เพื่อทำให้เราได้มั่นใจได้ว่าเราจะไม่กระทำการใดๆในระดับที่มากจนเกินไป ส่วนหนึ่งนั้นมันจะเป็นไปตามสัญชาตญาณและมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ยังมีอีก สองสาม อย่างที่จะทำให้การมองโลกในแง่ร้ายในด้านการเงินนั้น มันเป็นเรื่องที่ง่าย ธรรมดา และดึงดูดใจมากกว่าการมองโลกในแง่ดี เพราะเงินนั้นมันอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ฉะนั้นเวลาที่เกิดเรื่องบางอย่างที่เลวร้ายขึ้น มันก็มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อทุกคน และมันจะดึงความสนใจของทุกคนเข้ามา การที่หุ้นขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น อาจจะถูกพูดถึงอย่างผ่านๆ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงข่าวรอบบ่าย แต่การร่วงลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นนั้น มันจะถูกรายงานด้วยตัวอักษรหนาสีแดง ความไม่สมดุลนั้นมันยากที่จะหลีกเลี่ยง และในขณะที่มีเพียงไม่กี่คนที่ตั้งคำถาม หรือพยายามอธิบายว่า ทำไมตลาดหุ้นถึงขึ้น มันควรจะเป็นอย่างนั้นหรอ มันมักจะมีผู้คนที่พยายามอธิบายว่าทำไมหุ้นถึงลงอยู่เสมอ สองเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะสนใจพวกมันหรือไม่ก็ตาม นั่นก็คือเรื่องเงินและเรื่องสุขภาพ ในขณะที่ปัญหาสุขภาพนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ว่าปัญหาเรื่องการเงินเป็นปัญหาเชิงระบบมากกว่า ภายในระบบเชื่อมต่อกัน และการตัดสินใจของคนคนหนึ่งสามารถส่งผลกระทบกับคนอื่นได้ มันจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าเหตุใดความเสี่ยงทางด้านการเงินมันจึงได้รับความสนใจ และดึงดูดความสนใจในแบบที่มีแค่ไม่กี่เรื่องที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ผู้คนมองโลกในแง่ร้ายมักจะคาดการณ์แนวโน้มปัจจุบันโดยไม่ได้คำนึงถึงความสามารถในการปรับตัวของตลาด ซึ่งในทางเศรษฐกิจนั้นมันมีกฎเหล็กอยู่ว่า สถานการณ์ที่ดีในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างสุดขั้วนั้นมันจะอยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากอุปสงค์และอุปทานจะปรับตัวด้วยตัวของมันเองด้วยวิธีการที่คาดเดาได้ยาก การสมมุติว่าอะไรบางอย่างที่น่าเกลียดจะยังคงน่าเกลียดอยู่ต่อไปนั้น มันเป็นการคาดการณ์ที่ง่ายต่อการทำ และมันเป็นเรื่องที่ดึงดูดใจ เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องจินตนาการว่าโลกกำลังเปลี่ยนไป แต่ปัญหานั้นยังได้รับการแก้ไข ซึ่งหลายคนก็ต้องปรับตัว ภัยคุกคามนั้นสามารถสร้างแรงจูงใจในการแก้ไขปัญหาได้ในระดับที่เท่าเทียม เพราะเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปของประวัติศาสตร์ทางเศรษฐกิจ การเติบโตนั้นถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งการทบต้น ซึ่งมักจะใช้ระยะเวลายาวนานเสมอ ส่วนการล้างผลาญนั้นมันจะถูกขับเคลื่อนด้วยความล้มเหลวเพียงจุดเดียว สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตา และยังมีการสูญเสียความมั่นใจที่เกิดขึ้นได้อย่างฉับพลัน การสร้างเรื่องราวต่อยอดในการมองโลกในแง่ร้ายนั้น มันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า เพราะชิ้นส่วนของเรื่องราวนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องที่สดใหม่ และมันเป็นปัจจุบันมากกว่า เรื่องเล่าของการมองโลกในแง่ดี จะต้องอาศัยไปในทางประวัติศาสตร์และการพัฒนาที่ยาวนาน ซึ่งผู้คนมีแนวโน้มที่จะหลงลืม และอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าในการปะติดปะต่อเรื่องราวเข้าด้วยกัน สิ่งเดียวกันนี้สามารถใช้ได้กับทางธุรกิจ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาหลายปี ก่อนที่เราจะตระหนักได้ว่าสินค้าชิ้นหนึ่งหรือบริษัทนั้นมีความสำคัญอย่างไร ความล้มเหลวนั้นมันก็เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนเช่นกัน ในตลาดหุ้น การหดตัวลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หก เดือนนั้น ทำให้เกิดกระบวนการตรวจสอบของรัฐสภา แต่ถ้าเป็นการเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ระยะเวลามากกว่า หก ปีนั้น แทบจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลย การมองโลกในแง่ร้ายในระยะสั้นนั้น มันย่อมมีชัยเหนือกว่า ในขณะที่การมองโลกในแง่ดีอย่างทรงพลังนั้น แทบจะไม่มีใครสังเกตเห็น ต่อมาบทที่ สิบแปด เวลาที่คุณมีความเชื่อในเรื่องใดก็ตาม เรื่องราวที่แต่งขึ้นมาล่อใจ และทำไมเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่านั้นจึงมีพลังมากกว่าสถิติ เรื่องเล่าต่างๆนั้นเป็นพลังที่ทรงอำนาจมากที่สุดในเศรษฐกิจ พวกมันจะเป็นเชื้อเพลิงที่จะสามารถทำให้ส่วนที่จับต้องได้ทางเศรษฐกิจนั้นขับเคลื่อนและทำงาน หรืออาจจะเป็นเบรกที่สามารถฉุดรั้งความสามารถของเราเอาไว้ ในระดับของปัจเจกบุคคล มีสองสิ่งที่คุณจะต้องระลึกเอาไว้เสมอ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่จะขับเคลื่อนโลกในเวลาที่คุณกำลังบริหารจัดการการเงินของคุณ นั่นก็คือ ยิ่งคุณต้องการให้อะไรบางอย่างเป็นจริงมากเท่าไหร่ คุณก็จะมีแนวโน้มที่จะเชื่อเรื่องเล่าที่จะประเมินโอกาสในการเกิดขึ้นสิ่งนั้นไว้สูงเกินไปมากขึ้นเท่านั้น ทำไมผู้คนจึงรับฟังความคิดเห็นด้านการลงทุนในทีวีที่มีการบันทึกประวัติศาสตร์ความสำเร็จเพียงแค่น้อยนิด ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะการเดิมพันในการลงทุนนั้นสูงมาก หากคุณเลือกหุ้นจำนวนหนึ่งได้อย่างถูกต้อง คุณก็สามารถที่จะร่ำรวยได้โดยไม่ต้องออกแรงมากนัก ถ้าหากมีโอกาสที่การทำนายของใครบางคนจะเป็นจริงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากเป็นจริงขึ้นมา มันก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องบ้าที่จะทำให้คุณได้สนใจว่า เผื่อคุณอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ การลงทุนนั้นเป็นสิ่งเดียวที่จะสามารถเสนอโอกาส เป็นการได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่เป็นรายวัน ผู้คนเชื่อในการหลอกลวงทางการเงินในแบบที่พวกเขาไม่เคยเชื่อเรื่องอื่นๆมาก่อน เวลาที่คุณเผื่อช่องว่างสำหรับความผิดพลาดในการคาดการณ์ มันคือการดึงดูดให้คุณคิดว่าผลลัพธ์นั้นมันเป็นไปได้ ผลลัพธ์นั้นมันก็จะมีตั้งแต่คุณทายถูกได้มากพอ ไปจนถึงคุณทายถูกได้อย่างมากและมากที่สุด แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องนี้นั่นก็คือ คุณมักต้องการให้อะไรบางอย่างเป็นจริงอย่างมาก มากเสียจนผลลัพธ์ที่คุณคาดการณ์มันไม่ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของความเป็นจริงเลย ไม่มีพลังทางด้านการเงินที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าช่องว่างที่เผื่อไว้สำหรับที่ผิดพลาด และยิ่งถ้าเดิมพันสูงมากเท่าไหร่ ช่องว่างที่ควรจะต้องมีมันก็กว้างขึ้นมากเท่านั้น มันไม่มีใครที่จะสามารถมองโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกมุมมอง แต่อย่างไรก็ตาม เราก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อให้เติมเต็มกับช่องว่างให้ปิดนั้นไปได้ ต่อมาบทที่ สิบเก้า เอาเรื่องทั้งหมดมาร้อยเรียงกัน เราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับจิตวิทยาทางด้านการเงินของเราเองกันบ้าง ไม่มีใครที่จะสามารถบอกคุณว่าคุณควรจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเงินของคุณ เพราะพวกเขาไม่รู้จักคุณดีเท่ากับตัวคุณเอง พวกเขาไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร ไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องการมันเมื่อไหร่ และก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องการมัน ดังนั้นมันจะไม่มีใครบอกได้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไรกับเงินของคุณ แต่ต่อไปเราจะมาดูคำแนะนำสั้นๆจำนวนหนึ่ง ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจเรื่องเงินของคุณได้ดี พยายามค้นหาความถ่อมตัวในเวลาที่สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่คุณคิด ค้นหาการให้อภัย ความเห็นอกเห็นใจในเวลาที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคิด ให้มีอัตราให้น้อย มีความมั่งคั่งให้เพิ่มขึ้น การออมเงินคือช่องว่างระหว่างอัตราและรายได้ของคุณ บริหารจัดการเงินของคุณในแบบที่จะทำให้คุณนอนหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืน ถ้าหากว่าคุณต้องการเป็นนักลงทุนที่ดีขึ้น สิ่งที่มีพลังมากที่สุดสิ่งเดียวที่คุณทำได้นั่นก็คือ การเพิ่มระยะเวลาของการลงทุนของคุณ ให้คุณเป็นคนที่โอเคกับสิ่งต่างๆ ที่มันไม่เป็นไปตามที่คุณคิด คุณสามารถทำสิ่งที่จะผิดได้ครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด แต่ยังสร้างความมั่งคั่งได้ ใช้เงินเพื่อควบคุมเวลาของคุณ เป็นคนที่ดีขึ้น และมีความหรูหราให้น้อยลง การออมเงินเพื่อออมเงิน คุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลให้กับการออมเงินของคุณ การหาต้นทุนของความสำเร็จให้เจอ และเตรียมพร้อมที่จะจ่ายมัน ยกย่องบูชาพื้นที่ของส่วนที่ผิดพลาด เผื่อไว้ในความผิดพลาดของคุณ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินแบบสุดโต่ง คุณควรจะชอบความเสี่ยง เนื่องจากมันจะจ่ายผลตอบแทนให้คุณเมื่อเวลาผ่านไป กำหนดเกมที่คุณกำลังเล่นอยู่ และเคารพในความยุ่งเหยิง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่มีพลังที่สุดที่คุณจะทำได้ในการบริหารจัดการการเงินที่ดี ต่อมาบทที่ ยี่สิบ คำสารภาพ ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ใครบางคนแนะนำให้คุณทำ กับสิ่งที่พวกเขาทำกับตัวเขาเองนั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เสมอไป มันเป็นแค่สิ่งที่ตอกย้ำว่า ในเวลาที่คุณต้องรับมือกับอารมณ์และประเด็นปัญหาที่ซับซ้อน ที่มันจะส่งผลกระทบกับคุณและครอบครัวของคุณ มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องแค่คำตอบเพียงอย่างเดียว มันไม่ได้มีความจริงแท้ที่เป็นสากล มันมีแต่สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ และเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับครอบครัวของคุณ ทำเครื่องหมายในช่องที่คุณต้องการ เพื่อจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น และคุณสามารถนอนหลับสนิทได้ในเวลากลางคืน สิ่งที่ผู้เขียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลนั่นก็คือ ในที่สุดแล้ว ทุกคนจะต้องเจอกับรายจ่ายก้อนใหญ่ที่พวกเขาไม่ได้คาดคิด โดยไม่มีข้อยกเว้น และพวกเขาก็ไม่ได้เจาะจงการวางแผนในการใช้จ่ายสิ่งนี้ เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดอยู่แล้ว บางคนรู้รายละเอียดทางการเงินของเรา ก็มักจะถามว่า คุณจะออมเงินไปซื้ออะไร เราอาจจะตอบได้ว่าเราออมเงินไว้สำหรับโลกนี้ ซึ่งมีความยากลำบากต่อการรับมือ อาจจะเป็นสิ่งที่ปกติธรรมดามากกว่าการที่เราถูกบังคับให้ขายหุ้นออกมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย แต่ก็ยังหมายถึงเรากำลังเพิ่มโอกาสในการปล่อยหุ้นที่เราเป็นเจ้าของนั้น มันได้ทบต้นในระยะเวลาที่อยู่ยาวนานที่สุด ผู้เขียนได้บอกว่าเขาเคยเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนมาแล้วในอดีต ดังนั้นแน่นอนว่ามันต้องมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนมันอีกได้ในอนาคต และไม่ว่าสุดท้ายเราจะออมเงินลงทุนยังไงก็ตาม ผู้เขียนมั่นใจว่าเราจะมีเป้าหมายเพื่ออิสรภาพของเราอยู่เสมอ และเราจะทำทุกอย่างเพื่อที่เราต้องนอนหลับได้อย่างสุขสบายในเวลากลางคืน ซึ่งเป้าหมายสูงสุดมันก็คือความเชี่ยวชาญในเรื่องจิตวิทยาทางด้านการเงิน ท้ายที่สุดแล้ว ต่างคนก็ต่างความคิด และไม่มีใครเลยที่เป็นบ้า ก็จบไปใน part ที่สามกับเรื่องราวดีๆของหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงินแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ การจัดการเงินได้ดีนั้น มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะฉลาดแค่ไหน แต่มันเกี่ยวข้องอย่างมากกับพฤติกรรมของคุณ และมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะมาสอนกันได้ แม้แต่กับคนที่ฉลาดที่สุดก็ตาม อัจฉริยะที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นั้น ก็สามารถที่จะกลายเป็นคนที่ประสบภัยหายนะทางด้านการเงินได้ และในทางตรงกันข้าม คนธรรมดาที่ไม่ได้เรียนรู้ทางด้านการเงินมาเลย ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ ถ้าหากพวกเขามีทักษะด้านพฤติกรรมมากพอ แน่นอนว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกณฑ์วัดความฉลาดทางด้านสติปัญญา เงินนั้นอยู่ในทุกที่ทุกหนทุกแห่ง มันส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน และมันทำให้พวกเราทุกคนส่วนใหญ่เกิดความสับสน ทุกๆคนมีความคิดในเรื่องเงินที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจิตวิทยานั้นจะให้บทเรียนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้ แน่นอนว่าสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยตัวคุณเองได้ นั่นก็คือตัวคุณ และคุณจงเชื่อมั่นด้วยจิตวิทยาที่เหมาะสมกับตัวของคุณได้ ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาดีๆมาทักทายกันนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ